มาวันนี้อยู่กับครัวมินิมอลเมนูอะไรแม่
ต้มแซ่บ
ทำไมถึงทำเมนูนี้แม่
ขี้แห้งขี้นกไม่ตื่นจะตำต้มแซ่บให้มันสวงซะหน่อย
น้ำเดือดยังเนี่ย
ยัง
กูเข้าใจพี่ได้ก็วันนี้แหละ
ขั้นตอนแรกต้องเอาเกียร์ลงเอามะเขือเทศลงไปเลย
ลงไปเลย แม่ไม่ตำหรอพริกอะ
ตำพริก เอาพริกใส่กระดูกหมูนะนี่ไม่ใช่เนื้อนะกระดูกหมูอ่อน
ลูกสาวเธอนี่แฮงทุกวันเลยปะ
เพิ่งจะมาแห้งวันนี้แหละ
ปกติเขากินไหม
ไม่กิน
ทำไมตอนนี้กลับมากินอะ
วันเกิดไมมิ้นใส่น้ำปลานิดหนึ่ง
ชีบอกไม่เค็มเกลือก็ใส่น้ำปลาก็ใส่
ลองดูเดี๋ยวชิมดูก็รู้ใส่มะนาว
นี่เป็นไงชีทำเองชีไม่ต้องตวงอร่อยจำสูตรไม่ได้ไม่ใช่ค่ายครัวมินิมอลอันนี้ใส่อะไรอีก
เนี่ย ผงปรุงรสเอา
ไม่ต้องตวงเลยแม่
แล้วก็ใส่ต้นหอมโรยหน้า
กินแล้วหายแห้งชัวร์ป่ะเนี่ย
ไม่ช่วยก็ได้
เฮ้ยหอมอยู่นะ
พอดี
หลังจากที่ชิมไปรสชาติถึงซวงเฮียนี่ไงต้มแซ่บแก้แห้ง
ทำอะไร แก้หงแก้แห้งอะไร
อ้าวคุณแห้งอะ
โอ้ยแก้แห้งมันต้องกินอันนี้ นี่ ชาเขียวกินทีอันนี้ ตัวใหม่นี่ของไดเอทรสต้มไก่ก็แก้แห้งแต่ว่ากินชาเขียวตัวนี้ก็แก้แห้งเหมือนกัน
ง่ายๆอย่างนี้เลย
ง่ายๆอย่างนี้เลย
กูนั่งทำกับยายค่ายตั้งนานต้มแซ่บ
เขย่าฉีกชง 159 บาทลดบวมด้วย ใครที่แบบว่ากินลงกินเหล้ากินเบียร์บวมแล้วนี่ชงตัวนี้ อร่อยมาก โคตรอร่อย โคตรสดชื่น ทั้งลดบวม ทั้งแก้แห้งในซองเดียว 159 บาท กดเลยจ้า สภาพกูวันนี้มาถ่ายคลิปไม่ได้แห้งอยู่
แล้วกูทำทำไมเนี่ยต้มแซ่บ